ถ้าคนเขาไม่สนใจเรานะอยากให้เขากลับมาวิ่งตามเรานะครับคุณฟังนี่เลยนะครับคุณรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงไม่สนใจเราคนอาจจะแบบโอ้ยเรายังคุณค่าไม่พอเขานั่นเขานี่จริงๆแล้วนะครับคุณไม่สามารถเปลี่ยน energy เขาได้เปลี่ยน energy แปลว่าอะไรเมื่อไหร่ก็ตามที่เขา เซ็งๆอยู่ถ้าคุณเข้ามาคุณทำให้เขาสนุกได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกว่าโอเค อื่นๆชีวิตสบายๆคุณเข้ามาแล้วชีวิตเขาหลั่นล้าได้เห็นไหมเราจะติดคนที่ energy นี้เสมอไม่ว่าจะเพื่อนฝูงอะไรที่เราอยากจะชวนไปไหนไปไหนเพราะ energy ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณยังเปลี่ยน energy เขาไม่ได้นะเขาจะไม่สนใจคุณดังนั้นทำอย่างไรล่ะถ้าเกิดคุณอยากให้เขาสนใจเปลี่ยน mindset คุณก่อนอย่าไปวิ่งไล่ตามเขาเราชอบเขาจะไปจีบเขาจะไปหลงไหลเขาอะไรแบบนี้ energy คุณแพ้เขาทันทีเปลี่ยน mindset ครับคนนี้ของเล่นของคุณคุณอยากทักคุณทักคุณอยากแย่คุณแย่แต่อย่าไป crazy นะอย่าไปรู้อะไรแบบนี้นะคล้ายๆกับเล่นกับเด็กอะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ strategy นี้เข้าไปนะครับเขาจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนคนนี้เข้ามาแย่แล้วก็ไปแล้วเข้ามาสนุกเหมือนแย่เด็กเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเขาจะรู้สึกเหมือนกับแบบเฮ้ย energy มันเปลี่ยนแล้วสนใจคุณขึ้นทันทีแล้วหลังจากนั้นค่อยไปหยอดพวกเสน่ห์อะไรระหว่างทางเดี๋ยวก็เสร็จอยากทำเป็นเรียนคอร์สชื่อหลงของทาง clubgig ดูรอบเดียวเรื่องแบบนี้หมูเลย